เรื่องนี้ส่งผลกระทบอย่างมากต่อชาวปทุมธานี เตรียมตัวให้ดีเพราะถนนสายหลักทล346 ตอนต่างระดับรังสิตแยกบางพูนจะถูกปิดและเบี่ยงจราจรหลายจุดเป็นเวลานานถึง 18 วันเต็ม ซึ่งอาจทำให้การเดินทางของคุณล่าช้าและติดขัดอย่างหนัก แต่สิ่งที่หลายคนอาจมองข้ามคือช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่จะทำงานในช่วงกลางคืนเพื่อช่วยลดผลกระทบในช่วงเวลาที่คนใช้ถนนน้อยที่สุด แขวงทางหลวงปทุมธานีภายใต้กรมทางหลวงได้แจ้งข่าวสำคัญเกี่ยวกับการปิดเบี่ยงจราจรเพื่อดำเนินงานปรับระดับผิวทางและบูรณะถนนในช่วงกม 0000 ถึงกม 1145 ด้านซ้ายทางของถนนหมายเลข 346 ระหว่างต่างระดับรังสิตและแยกบางพูนโดยสัญญาเลขที่ปะทะ 50 2568 ลงวันที่ 11 กันยายน 2568 รายละเอียดงานมีดังนี้ 1. งานปรับปรุงผิวจราจรในทิศทางจากรังสิตมุ่งหน้าปทุมธานีจะดำเนินการในช่วงเวลา 21 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกาตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมถึง 18 ตุลาคม 2568 รวมเป็นเวลา 18 คืนติดต่อกันเพื่อให้ถนนมีสภาพดีและปลอดภัยมากขึ้น 2. งานเปลี่ยนฝาตะแกรงเป็นฝากลมในตำแหน่งก 0100 และก 0275 ในทิศทางเดียวกันจะดำเนินการในช่วงเวลาเดียวกันและเป็นช่วงๆเพื่อให้การจราจรยังคงไหลลื่นที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ 3. งานยกฝาบ่อพักลมในหลายจุดได้แก่กม 0000 กม 0350 กม 1060 กม 0075 และกม 1115 ทิศทางรังสิตมุ่งหน้าปทุมธานีจะดำเนินการในช่วงเวลา 21 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกาเช่นกันและจะทำเป็นช่วงๆเพื่อไม่ให้เกิดความล่าช้ามากเกินไป แม้ว่าการดำเนินงานในช่วงเวลากลางคืนจะช่วยลดผลกระทบต่อการจราจรในช่วงวันแต่ก็ยังอาจทำให้ผู้ใช้ถนนได้รับความไม่สะดวกบ้างในบางช่วงเวลาแขวงทางหลวงปทุมธานีจึงขออภัยในความไม่สะดวกที่อาจเกิดขึ้นและขอความร่วมมือจากประชาชนในการวางแผนการเดินทางล่วงหน้า และนี่คือจุดที่หลายคนอาจไม่ทันคิดการปิดถนนและเบี่ยงจราจรในช่วงเวลากลางคืนแบบนี้อาจทำให้เกิดความสับสนและอุบัติเหตุได้ง่ายขึ้นโดยเฉพาะกับผู้ที่ไม่คุ้นเคยกับเส้นทางหรือผู้ขับขี่ที่รีบร้อนคุณคิดว่าเจ้าหน้าที่ควรมีมาตรการเพิ่มเติมอะไรเพื่อความปลอดภัยของทุกคนหรือไม่ หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือแจ้งเหตุขัดข้องระหว่างดำเนินงานสามารถติดต่อได้ที่แขวงทางหลวงปทุมธานีหมายเลขโทรศัพท์ 025914441-2 คุณคิดเห็นอย่างไรกับการปิดถนนครั้งนี้เป็นการจำเป็นเพื่อพัฒนาถนนหรือเป็นภาระที่เกินจำเป็นแสดงความคิดเห็นของคุณได้เลยในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง